สวัสดีครับ
อ๋อ
ผมเด็กชายพันธุ์คนลำครับจะได้พิธีกรครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องชาพนมรุ้งนะครับ
นี่น้อง อันนี้น้องมังกรจะพามาดูผักผลไม้ในแมคโครครับไป ไปดูของโปรดน้องมังกร
ไหนล่ะกล่อง
นู่นนู่น ไปดูของโปรดน้องมังกรครับ
ไปดูกัน ดู
ไปนะครับ
นี่
นี่องุ่นครับ
เปิดเปิดเปิด
เหลืออยู่แค่นี้เอง เป็นเป็นองุ่นมาจากประเทศนิวซีแลนด์แล้วเนี่ย
ว่ามันสามารถทำอะไรได้
อ๋อ องุ่นไร้เมล็ด
นี่แล้วก็น้อยหน่า
อันนี้น้อยนาครับ สุกแล้วสุกแล้ว กินได้
เดี๋ยวขอไปดูอย่างอื่นก่อนเฮ้ยมีส้ม
มีทับทิม
มีส้ม
โอ้โหนี่ส้มครับ ส้มสวยงามมากนะ มีอะไรบ้างสิ
ลูกพับที่สุด
ลูกพับ โอ้โหนี่ลูกพับลูกเล็กไปลูกเล็กไป
นี่ล่ะ
อืม อันนี้เป็นลูกพับนิวซีแลนด์นะ นิวซีแลนด์สามลูกร้อยเก้าบาทนะครับ สามลูกร้อยเก้าบาท เดี๋ยวอันนี้ อันนี้น่ามาจากประเทศนิวซีแลนด์ นี่แอปเปิลนะ มาจากประเทศนิวซีแลนด์แน่นอนเลย
พ่อหนูอยากถ้าไออันสีแดงเป๊ะอ่ะ
ใช่
อันสีแดงเป๊ะอ่ะ
นี่ครับ ลูกลูกเจ็ดสิบเก้าบาทนะ มาจากประเทศนิวซีแลนด์ครับ นี่ครับ อ่าหนูจะเอาอะไรบ้าง อ่ะไปดูตรงนี้ อยากกินอะไรเอา
เอาลูกสีแดงแดงเป๊ะๆอ่ะลูกเนี่ย ลูกเนี่ย มันจะหวานไหม
หนูหนูอยากกินอะไร
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วย
อันนี้แอป แอปเปิลนะฮะ
มาจากนิวซีแลนด์ไหม มาจากอะไร
นี่ไง
มาจาก มาจากเกลือเกลือเกลือ
นี่ครับ แอปเปิลนะครับ
มาจากนิวซีแลนด์เหมือนกันเหรอ
มาจากออสเตรเลียฮะ
ออสเตรเลีย
ติดกับประเทศนิวซีแลนด์นั่นแหละออสเตรเลีย
เอาก็ได้
จากออสเตรเลีย
ลูกมันหวานไหมล่ะ
ใช่หวานหวานลูกนี้อันนี้แพ็คละแปดสิบเก้าสามลูกแปดสิบเก้าลูกละสามสิบบาท
กล้วยกล้วยกล้วย
นี่นี่เอาสีเอาเอาสีดำดำหน่อยลูกสุก เอาไหนเลือกเอาวะ
เอาสีแบบดำๆไป
เป็นเป็นแอปเปิลมาจากประเทศ ออสเตรเลียนะครับ
ดำดำดำ
ลูกละสามสิบบาทนะ ตกลูกละสามสิบบาท
แปดแปดแปด
ไป
นิวนิวนิว
อันนี้อันนี้น่าจะมา
จากอะไร
อันนี้นิวซีแลนด์ อันนี้แอปเปิลนี้มาจากประเทศนิวซีแลนด์
อันนี้ก็ เฮ้ยอันนี้แดง
อันนี้มาจากออสเตรเลีย
พูดแต่นี่มัน โอ้
เออเลือกเอาจะเอาไหนก็เลือกเอา
เอาลูกใหญ่ใหญ่ๆดีกว่ามันกินได้เยอะ
จากประเทศออสเตรเลียครับ อ่ะดูซิจะกินอะไรอีก อ๋อนี่นี่นี่มี
พุทราพุท
พุทรา
พุดเด้งพุดเด้ง
พุทรานั่นมาจากประเทศจีน
เฮ้ยพ่อสาวรสสาวรสพ่ออันนี้อันนี้ใช่สาวรสไหม
พุทรา พุทราจีนฮะนี่ฮะ
พ่อใช่สาวรสไหม
ครึ่งกิโลเก้าสิบเก้าบาท
พ่อ
นี่ครับ
อันนี้ใช่สาวรสไหม อืม
ใช่ใช่ใช่ อันนี้สับปะรดนะครับสับปะรดภูเลฮะมาจากเชียงใหม่ฮะเนี่ย
พ่อ
ก็นี่ครับหกสิบเก้าบาท
พ่อ เอาสาวรสด้วยไหมอ่ะ
โอ้ยกินไม่เป็น
ฮะ
ผมกินไม่เป็น
แต่หนูกินเป็น
มันเปรี้ยว
หนูชอบ
เฮ้ยอะไรเนี่ยแอปเปิลอะไรเนี่ย อ๋อลูกพลับฟูจิ
ฮะ
ลูกพลับฟูจิ
ลูกพับเหรอ
ใช่นี่ลูกพลับ
เฮ้ยเอาไหม ฝรั่ง
ลูกพลับ
เฮ้ยลูกพับฟูจิไม่เคยเห็น เฮ้ยมันรูปร่างเหมือนแอปเปิลจังเลย
อันนี้ลูกพลับมาจากประเทศจีน
ลูกพับคืออะไร
ลูกพลับ พลับจูหลี นี่ครับแปดสิบเก้าบาท
พ่อแต่หนูขอกินนะ อยากกินมานาน
ที่เขากินอะไรตรงไหนแล้วไอ้ไอ้ตัวเนี้ย
อยาก พ่อเคยกินอยู่ดิ ต้อง
พอกินแต่น้ำมันไม่เคยกินเนื้อมันสักที
ก็ต้องผ่าไงมันกินกินน้ำก็ไปกินเม็ดนั่นแหละ ใส่เกลือใส่พริกอ่ะเออ
เออ งั้นเลือกเลือกลูกที่สุกๆหน่อยแล้วกันเอา
ไหนเอาสุกๆไหนสุกๆแบบไหน สุกมันอยู่อันไหนอ่ะพ่อ
เอาลูกสุกๆสีสีสีเข้มๆหน่อยจะได้กินเลย
เค็มข้อนี้แหละ เค็มหน่อย
เอาสีเข้มๆหน่อยโอ้ยอันนี้เสียนี่เสียเอาลูกใหญ่ๆหน่อย
เนี่ย ตอนนี้ล่ะได้ไหมอ่ะ
โอ้แข็งอันนี้แข็งแข็งแข็ง แข็งโป๊กเลยเปลือกแข็งมากเลย
วันนี้ล่ะ
ไม่นิ่มเลยเอ้ยเขาเลือกยังไงลูก เขาเลือกไม่เป็น
สาวรส
เออเสาวรส แข็งไงแข็งกินไม่ได้โอ้แข็งโอ้แข็งแข็งกินไม่ได้เลยลูก
ไม่มัน
มันแข็งเกินไปเลยอ่ะมันผ่าไม่ได้เลยว่ะยังไม่สุก
เอ้า
เออ เดี๋ยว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  มันจะกินไม่ได้เพราะมันไม่นิ่มไงถ้ามันนิ่มมันต้องผ่าได้ แข็งโป๊กเลยไหม
ก็มันโดนไอเย็นไง
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่มาเลือกสิ ไปไปนู่นมาดูปลาเลย ไปดูไป ไปดูฮอทดอกสิไป
พอเลยต้องจ่ายตรงไหน
ไปจ่ายอยู่เคาน์เตอร์ อยากกินองุ่นไหมล่ะ
เอาก็ได้เอาก็ได้เอาก็ได้
เออไอองุ่นลูกใหญ่นั่นอยู่ไหน
บอ
นี่ลดราคานะครับ
ไป ไปไปไปเอ้า ลูกพับ
ไป
ไปไปไป
พาเพื่อนไปดูแครอทจิ๋วอะ มา
ประกาศ
เดี๋ยวได้ผลไม้แล้วเดี๋ยวไปดู ไปดูนม
เอ้า แครอทสีเล็กๆหาย
ไปดูนม ไปดูนมแล้วก็ มีปลาไปดูปลาปลาตัวใหญ่นะ
มันไม่ชอบกินมัน
ชอบเหม็น นี่กุ้งครับ กุ้งครับกุ้งอะไรกุ้ง นี่ปลาครับ นี่แผนกสดครับโอ้ตาใสแจ๋วครับ นี่ครับปลาเยอะเลยครับ ไป นี่ครับ ปลาแซลมอนครับ คือราคาต่างกันเนี่ย ที่ราคาต่างกันก็คือคุณภาพเลยฮะ คุณภาพของปลานี่ฮะ
พ่อ
ตัวใหญ่เลย ตัวเท่าไหร่นี่พันหกเองนะไม่แพงเลย เอาไปแลกขายได้ตั้งเยอะเนี่ย
โอ้เฮ้ยพวกมาดูปลาในชีวิตจริง ปลาที่มีชีวิต
โอ้นี่กุ้งครับโอ้ กุ้งเพียบเลย ไม่แพงด้วยกุ้งไม่แพงนะ ร้อยกว่าบาทเอง
ตัวละเท่าไหร่
เนี่ยมีสองสองของเก้ามันจะจับ
โลพ่อโลโลโลละเท่าไหร่
จับไปพ่อ โลละสองร้อยสองร้อยยี่สิบเก้าร้อยเก้าสิบสองบาทไม่แพงหรอก
เราทีละหนึ่งพันโล
นี่ปลาสดครับอันนี้ปลาสด
อ่า กาวี เร็วพ่อปะ
ใครจะซื้ออะไรไป
ซื้อแค่นี้แหละ
มีกุนเชียงครับ มีกุนเชียงมะพร้าวแก้วทุเรียนกวน ทุเรียนกวนก็นี่ครับ อันนี้นมโยเกิร์ตนี่ตอนนี้โยเกิร์ตก่อน โยเกิร์ตมะพร้าวอ่ะ
รู้แล้ว รู้แล้ว
เอาไปเลือกเอามะพร้าวไป
โอ้ย เฮ้ยนี่คืออะไรเหรอ
เฉาก๊วยเฉาก๊วย
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยเฉาก๊วย
โอ้ยช่วยช่วย
นี่นี่นี่เป็นถ้วยใหญ่นี่เอาถ้วยใหญ่ไหมนี่
บ้านเรามีแต่เฉาก๊วย
นี่
บ้านเรามีเฉา
คือซื้อมากินหมดยังนี่
ยัง
เออนี่เอานี่เอาไปกระป๋องไหมเอาไหม อันนี้เนี่ยอ่ะ เฉาก๊วยพอบริโภคสี่ร้อยกรัม เอาไหมนี่อ่ะ ไปเอาไป มะม่วงดอง มะม่วงดองวรารัตน์มะม่วงดอง
เอาไม่ละ
เอาไปหนึ่ง คือมาที่เดียวมันมีทุกอย่างครับของหวานทุกอย่างไม่อันนี้เอาไปทำ บัวลอยได้ฮะนี่ อันนี้เล็บมือนาง
ไหนบัวลอย
นี่
อ๋อเคยกินอยู่
นี่ครับไม่แพงด้วยสี่สามบาทเนี่ยผงใหญ่ๆเอาไปกินกันได้ทั้งครอบครัวนะปูอัด กาปูกะทิเทียมแช่เย็นนะ
ตื่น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 
ครับมีของกินได้เยอะครับอ่า
นี่อะไรเหรอ
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยชา
อันนี้ลูกชิ้น ของกินเพียบครับ นี่คนมา เอาดูมังกรได้อะไรบ้าง มังกรจะเอาอะไรอีกจะกินอะไรอีกเลือกสิ
พอแล้วแล้ว
ได้อะไรโอ้นี่ครับอันนี้ซื้อไปตุนครับไปตุน
เฮ้ย เฮ้ยพ่อมีซาลาเปาด้วย
ซื้อไปตุนซื้อไปตุน
พ่อมีซาลาเปาด้วย
ของกิน นะครับ
พ่อมาดูดิมีซาลาเปา ไม่พ่อ
ซื้อของกินไว้กิน
ซาลาเปา
เอออันนี้ต้องเอาไปนึ่งนะ
แต่บ้านเราไม่มีนึ่ง
มีมีหม้อนึ่งอยู่แต่พ่อไม่ได้ใช้
ฮะ
นี่นี่อันนี้
แต่บ้านเรามีที่นึ่งไหมล่ะ พ่อ
อันนี้หอยจอ หอยจอ
หมึกหลอด
มีไอติมด้วยก้อนนี่ ก้อน ไอติมก็มีนี่
ฮะ
ไอติม
ติมโอเค
นี่ไอศครีมครับ ไอศครีมก็ไม่แพงนะ เนี่ยสามสิบสามบาทเอง เนี่ย ชุดเนี้ย สามสิบสามบาทเอง ก้อนก้อน สามสิบสามบาทเอง
พ่อไม่ถามว่าหมึกหลอดอยู่ตรงไหน หมึก ที่พ่อเป็นโมจิก็มีเดี๋ยวพ่อ
อืม
โมจิโมจิ
อืม
กิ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 
บัวลอยมันมะม่วงมะพร้าว
น้ำตาสูง
เอากินอะไรเอ้า นี่อะไรเนี่ย บัวลอยไส้ม่วง
พ่อป้าซื้อมา
โอเคเอา
เฮ้ย
มังกรบอกเพื่อนๆก่อนเอาที่นี่ก่อนเอา
แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าปิ้ง